ชีวิตประยุทธ์จะเป็นยังไง บางทีผมอธิบายไปแล้ว มันไม่ค่อยชัดเจนครับ มีคนคนหนึ่งเขาเขียนการ์ตูนผมเป็นแฟนประจำขอกล่าวอีกทีนะครับคุณอรุณวัชรสวัสดิ์ขออนุญาตอ้างอิงท่านพี่อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วเขียนการ์ตูนอันนี้เจ็บนะครับ ไม่ได้ว่าใครแต่ท่านอ่านแล้วเข้าใจเองนี่คือความลึกของการ์ตูนของคุณอรุณวัชรสวัสดิ์ พูดจ็อกกี้กับม้าพูดแค่นี้ท่านก็รู้สึกเอ๊ะเฮ้ยคุณเว้ย จำได้นะครับ การรัฐประหารปี 49 คำว่าจ็อกกี้กับม้าเนี่ย มันถูกใช้เพื่อจะส่งสัญญาณการรัฐประหาร ดังนั้นคุณอรุณจัดด้วยเจตนาอะไรไม่ทราบแต่ว่าเอาคำว่าจ็อกกี้กับม้ามาใช้อีก ทำให้ผมคิด ลึกเข้าไป แล้วก็มาจัดอยู่ในหมวด ข่าวราชสำนัก อันแรก ท่านเขียนบอกว่าชะตากรรมของม้าตัวนี้ม้าตัวนี้ตีความได้เพราะเขียนเลข8มี3ช่องเลข8นั้น ทำไมต้องเลข8แล้วต้องเป็นประยุทธ์อ้าวมัน8ปีไงที่ศาลรัฐธรรมนูญอุ้มมันเนอะ ช่องที่หนึ่งบอกม้าแข่งตัวหนึ่งพอเพียงนก พอเสียงนกหวีดดังขึ้น ก็ออกวิ่งอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็ถึงเส้นชัยที่เขากำหนดไว้8กิโลเมตร จบแล้วที่ finish จบที่8กิโลเมตร ภาพนี้ค้างไว้ให้ท่านดูเลยเนี่ยนะฮะ ความหมายก็คืออายุยึดอำนาจมา8ปีแล้ววิ่งลุบเลย ด้วยความคึกคะนองในอำนาจ แม้ถึงเส้นชัยแล้วม้าตัวนั้นหาหยุดไม่ ยังคงวิ่งเต็มกำลังต่อไปแม้จ็อกกี้พยายามจะดึงบังเหียนไว้ให้หยุด ม้ากลับสะบัดจนจ็อกกี้ตกไปอันนี้เป็นปริศนาว่าจ็อกกี้คือใครวะ แต่ว่าเรื่องเดิมเนี่ยเจ้าของม้าเนี่ยคือวังจ็อกกี้ใช่หรือเปล่า อันนี้ผมตีความยังไม่ออก ช่องที่สาม ม้าหงายท้องตายแล้วครับ ม้าตัวนั้นยังคงวิ่งอย่างคึกคะนองต่อไปเลย8กิโลแล้วยังวิ่งอีกเว้ย และต่อไปวิ่งอีก และแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งจุดที่ร่างกายพ่าย หัวใจ ม้าตัวนั้นก็ล้มลงขาหัก กลายเป็นม้าพิการ และคงไม่ต้องบอก สิว่าเจ้าของ จัดการอย่างไรกับม้าขาหักตัวนั้น เจ้าของอาจจะเป็นประชาชนจ็อกกี้อาจจะเป็นประชาชนก็ได้ แต่ว่ามันมีคำว่าม้ากับจ็อกกี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า ภาพนี้มันลึก อาจจะตีความว่าวังก็ได้ นั่นหมายความว่าเจ้าของม้านะวังแน่ๆอยู่แล้วครับเพราะว่าเหตุการณ์ม้า ในสมัย พลเอกเปรมนั้น แกพูดเองว่า ม้าเป็นของเจ้าของคอกม้าเจ้าของคอกม้าก็คือกษัตริย์ ดังนั้นสัญญาณตรงนี้บอก ตีความกันเองว่า เจ้าของคอกม้าจะทำยังไงกับม้าที่มัน ขาหัก นะครับ ก็ เถือเนื้อมึงไปปล่อยให้มึงตายไป อันนี้น่าสนใจมาก ก็เลย มาดูข่าวราชสำนักอีกอันหนึ่งเรื่องม้าเหมือนกันครับ <laughs> มันต้องมีแก๊กหน่อยนะวันเสาร์เนี่ยครับ เรื่องม้าอาจารย์สมศักดิ์ บอกถึงค่าใช้จ่าย ของพระองค์หญิง สิริวัณวลีที่ทรงโปรดม้าเหลือเกินว่าท่านได้ใช้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับม้าไปทั้งหมดเท่าไหร่เฉพาะปีที่แล้วนะ มีทุกปีครับแต่เฉพาะปีที่แล้วเนี่ย ใช้ไป100 กว่าล้านครับ เกี่ยวกับทรงโปรดม้าและทรงพระเกษมสำราญ จากการ ใช้ม้า รวมทั้งค่าขนส่งม้า นะครับ ระหว่างประเทศไทย กับฝรั่งเศสต้องมีผู้รับเหมานะ ไม่ใช่นี่ ทหารทำนะเขาจ่ายสตางค์ผู้รับเหมานะในการขนส่งม้าจากเมืองไทยไปฝรั่งเศส สร้างคอกม้าค่าใช้จ่ายสารพัด อาจารย์สมศักดิ์ได้ทำการ แจกแจงรายละเอียดยิบเลยครับมีตัวเลขยืนยันมีตัวเลขบัญชีเลขประมูลงาน ขอโทษผมไม่ได้อ่าน <laughs> เพราะว่า ข่าวมันเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะมีช่องอื่นอ่านแต่ผมจะดูครับถ้าสังคมนี้อยากจะรู้เพื่อนๆเขียนมาบอกอยากรู้จังขี้เกียจไปเปิดใน Facebook อาจารย์สมศักดิ์โดยเฉพาะคนอยู่ประเทศไทยอาจจะเปิดไม่ได้ เขียนอุทธรณ์มาแล้วผมจะมาอ่านในวันจันทร์ก็แล้วกัน อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าหุค่าจ้างขนม้าไปกับฝรั่งเศสกับไทยสำหรับสิริวัณวลีเบ็ดเสร็จ ใช้เงินเฉพาะค่าขนส่งอย่างเดียวนี่10 ล้านบาท เฉพาะ2 ปีที่ผ่านมา ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับที่ท่านเขียนยาวเหยียดเลยเนี่ย ค่าใช้จ่ายอื่นๆในปี ที่แล้ว 2564 นะยังไม่พูดถึง 2566 เฉพาะ 2564 ปีเดียวนี่มี 91 โครงการ ที่เกี่ยวกับม้าที่ ท่านทรงพระเกษมสำราญนี่เรียกว่าอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยนะฮะ ใช้เงิน107 ล้าน ผม อยากจะอ่านเรื่องนี้ แต่คิดว่าระหว่างที่เราพูดถึงเรื่องม้านั้น ก็ทรงพระ ชม ทรงพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านหน่อย เพราะท่านเพิ่งได้รับเลื่อนยศเป็นนายพลตรีทหารม้า ภาพนี้ไม่ได้บอกว่าให้ทหารม้าอะไรแต่งตัวอย่างนี้นี่เป็นนิตยสารที่พูดถึงอริยบทต่างๆหลายต่างกรรมต่างวาระกันที่ท่านพระองค์ทรงโปรด ม้า นะครับในท่วงทำนองต่างๆท่านก็เห็นแล้วนะ ที่บอกท่านมีความสามารถพิเศษหลายอย่างนั้นนะคิดเอาเองก็แล้วกันครับ ว่าความสามารถพิเศษต่างๆที่เธอมีนั้น นะครับเป็นความสามารถ ที่จ่ายด้วยเงินภาษีประชาชน ใช่ไหม แล้วเธอได้ทำงานให้กองทัพเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะต่อประชาชนบ้างไหม นะครับก็ดูรูปดูอริยบทของท่าน ผมอยากให้ท่านดูตามภาพนะครับที่เอาให้ท่านดูทีละภาพทีละภาพเฉพาะเท่าที่รวบรวมมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ท่านแหมถ่ายแบบทรงพระสิริโฉมนะครับอยู่กับม้ากอดม้า เงยหน้าแบบนางแบบ อะไรต่างๆเนี่ย ท่านก็ดูเองก็แล้วกัน ว่า ในรายละเอียดเป็นอย่างไร แล้วก็ ท่านได้ทำงาน โดยมีความปรีชาสามารถขนาดไหนนะครับเพราะว่าในใต้คำบรรยายภาพก็มีนะครับ ม้าที่ท่านทรงโปรดที่สุด ชื่อเวคาราดาม้าทรงประจำพระองค์หญิงสิริวัณวลี การแสดงออกถึง พระปรีชาสามารถขี่ม้าก็เก่งดีไซน์ก็เก่ง ทั้งหมดนี้ จริงหรือเท็จ หรือว่าเป็นเรื่องที่พูดก็ไม่ได้ต้องเชียร์อย่างเดียวอวยอย่างเดียวนะครับก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณา